ปรุงหมักบ่มห่มดินสร้างสมดุลในดินอย่างยั่งยืนนะครับผมวันนี้ บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขเรานะครับ พามาชมอีกหนึ่งฐานนะครับ ในงาน วันดินโลกนะครับ ที่ ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์ดินและน้ำปากช่องนะครับ ที่นี่เป็นฐานของสพขสิบนะครับผม ฐานปรุงหมักบ่มห่มดินนะครับ มีกิจกรรมที่มากมายนะครับ นี่เป็นวัสดุที่ใช้ในการ ปรุงหมักบ่มห่มดินนะครับ ก็จะมีหน้าดิน มูลสัตว์ขุยมะพร้าว ดินบ่ม นะฮะก็จะมี มะพร้าวนะครับหน้าดินมูลสัตว์ ถ่ายช่วงเช้านะครับ ก่อนที่ จะเริ่ม มีคณะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ฐานนี้เป็นฐานของ สถานีพัฒนาดินเขตสิบนะครับ ราชบุรี นะครับ นะครับพาชมนะครับ บรรยากาศอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าที่ที่ศูนย์มี คณะผู้ที่ออกมา ออกกำลังกายกันเยอะนะครับ นี่เป็นฐานของ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือน นะ อันนี้เป็นศูนย์การศึกษาวิธีการฟื้นฟูดิน เสื่อมโทรมนะครับ เขาชะงมอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับผม พาชมยาวๆนะครับคลิปนี้ ด้านหน้านะครับจากป้ายก็อยู่ตรงกันข้ามกันครับกับ ฐานรักป่ารักโลกนะครับ ฐานนี้มีการฝึกอบรมนะครับ มีการจัดอบรม พาเยี่ยมชมครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะพา เยี่ยมชมไปในทุกๆฐานนะครับ ถ้าเวลาเอื้ออำนวย นี่นะครับเข้าสู่ซุ้ม ซุ้มน้ำเต้านะครับ โอ้โหสวยงามอลังการมากๆ เมื่อวานนี้เป็นพิธีเปิดนะครับ ทางด้านข้างก็จะเป็น ดอกปอเทืองนะครับ สวยงาม อันนี้จะเป็นแปลงผัก มีฟักแฟงนะครับ นี่พอดอสิบห้าอยู่นี่ก็มีนะครับเนี่ย สำหรับท่านที่ สนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับยังพอยังทันนะครับยังมีเวลา งานถึงวันที่สิบเอ็ดธันวานะครับ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ สวยงามครับข้างในมี ผักนานาชนิดครับ เดินจนเหนื่อยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพายอดกลับ ไปดู ฟักทองดีกว่าเนาะดูฟักทองแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะได้กลับเข้าสู่ฐานนะครับเตรียมความพร้อม ต้อนรับ พี่น้องเกษตรกรและคณะหมอดินที่มาดูดูงานนะครับจากทั่วประเทศ ดูครับ ไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นไหม ดกเป็นดกครับ อาจจะสั่นนะครับผมใช้มือจับ ก็ฟักทองก็มีหลายหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย พาเดินชมได้ไม่ทั่วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นออเดิร์ฟแล้วกันนะครับให้ท่านเข้ามา เยี่ยมชมกันเอานะครับพาชมแบบ คร่าวๆครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ